เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนครับ ฮัลโหลพี่ พี่ครับ ฮัลโหล เฮ้ย อะ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ยเขากวักมือเรียกผมครับ เฮ้ยเดินหายไป ฮัลโหลพี่ พี่สาว ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็หายไปในความมืดเลยนะ เฮ้ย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  สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับแจ็คนะครับจากช่องเล่นกับผี ทุกคนครับผมเพิ่งมาถึงครับ เสียงเนี่ยดังมาจากตรงนู้นนะครับ เสียงเหมือนมีอะไรเดินนะ อ่าผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปรายวันนะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยไม่ว่างมาถ่ายคลิปเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมว่างแล้วนะครับเดี๋ยวผมเนี่ย ก็กลับมาที่ โลตรงนี้นะที่ผมเห็นอ่าผู้หญิงผมยาวนะครับ เสื้อสีดำผ้าถุงสีแดงนะครับอยู่ อ่าที่พื้นที่หลังแห่งนี้นะครับ โอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วเข้าไปสำรวจข้างในดูเลยครับ ตอนนี้ผมก็ ได้เดินเข้ามา ข้างในพื้นที่หลังตรงนี้แล้วนะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงดังมาจากตรงนู้นนะครับ นู่นข้างในนู้นเลยนะ ไม่รู้ครับว่ามันคือเสียงอะไรนะ เฮ้ย เอาแล้วครับทุกคนเอาแล้วเริ่มแล้วครับ ผมนี่เพิ่งมานะครับ เหมือนดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่นะครับจะออกมาทักทายผมนะ หรือว่านี่เป็นสัญญาณที่ เสียงตุ๊กแกร้องทักครับ ไม่รู้ว่าทักอะไรนะเฮ้ย อะไรวิ่งข้างในนี้ครับทุกคน ผมไม่เจอตัวนะครับได้ยินแต่เสียง เสียงหินนะไหลลงมาตรงนี้ครับเมื่อกี้ บรรยากาศที่นี่เนี่ยวังเวงมากเลยนะครับ ได้ยินแต่เสียงเขียดนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ย ทำไมผม หัวลุกเลยครับทุกคน เมื่อกี้เต็มตาเลยครับอยู่ ข้างในศาลาครับยืนอยู่ เหมือนจะไม่มีใบหน้านะ ตอนนี้ใจผมสั่นมากเลยครับ ผมเพิ่งมานะ มาถึงปุ๊บเจอเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมได้ยินแต่เสียงนะเหมือน เอ่อมีอะไรวิ่งข้างในตรงนี้นะ ตั้งแต่ที่ผมเปิดคลิปตรงนู้นแล้วนะครับ พอผมเดินมาเมื่อกี้เนี่ย เจออยู่ข้างในศาลาเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ย จะเดินไปดูอีกทีนะ โห ขนลุกเลยครับ ตอนนี้เหมือนอ่าผม ผมนี่จะตั้งเลยนะครับ ยิ่งลมพัดมาแบบอ่อนๆนะ เมื่อกี้เจอเต็มตาเลยครับยืนอยู่ตรงนี้ เอ้ยเสียงหมาหอน เสียงหมาหอนครับทุกคน เมื่อกี้ผมเจอเต็มตาเลยนะยืนอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยเจอหรือเปล่านะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลพี่ เฮ้ย เสียงดังข้างล่างครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเดินไปดูนะ ตอนนี้เป็นไรไม่รู้ขาผมเนี่ยสั่นมากเลย ใจสั่นขาสั่นนะ เข้า เฮ้ย โอ้ดังมาจากตรงนี้นะ น่าจะเป็นกิ่งไม้แห้งร่วงนะครับ <coughs> เหมือนมีคนเดินรอบๆผมเลยนะ ผมรู้สึกได้เลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนมากนะ แต่ที่นี่เนี่ย วังเวงนะแล้วก็ลมเนี่ยพัดตลอดเลยนะครับ อากาศเนี่ยเย็นมาก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนครับ ฮัลโหลพี่ พี่ครับ ฮัลโหล เฮ้ย อะ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ยเขากวักมือเรียกผมครับ เฮ้ยเดินหายไป ใต้สะพานเลยนะ หายไปไหนวะ หายไปไหนครับทุกคน ไฟฉายก็เหมือนแบตจะหมดนะ สว่างแล้วครับ หายไปเลยครับ เมื่อกี้ผมก็เจอ ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ยืนอยู่ตรงนี้นะ กำลังเดินเข้าไปข้างในนะครับ ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะ เสียงหมาหอนตลอดเลย เออ หายไปแล้วครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยอ่า จะลงไปข้างล่างนะ ตรงนี้ก็รกมากนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยอาจะเดินไปดูนะ เมื่อกี้เจอเต็มเต็มตาเลยนะครับ กำลังเดินขึ้นมาฝั่งนี้นะ พอผมมาดักรอฝั่งนี้เนี่ยก็หายไปนะครับ ตรงนี้ก็สูงมากๆเลยนะ ก็ต้อง อุ๊ย ระวังนะครับนี่มีเศษแก้วเยอะมากนะครับ น่าจะเป็นเอ่อเศษแก้วของ พวกวัยรุ่นนะมาโยนแก้วตรงนี้นะครับ ทุกคนว่างเปล่าเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยผมเจอนะครับยืนอยู่ตรงนี้กำลังเดินเข้ามาฝั่งนี้นะพอผมมาดักรอเอาฝั่งฝั่งนี้เนี่ย ผมมาดักรอฝั่งนี้นะ หายไปเลยนะครับ แล้วผมก็เดินกลับไปฝั่งนู้นอีกรอบหนึ่งนะผมก็ไม่เจอแล้วนะ ฮัลโหลครับพี่สาว ตรงนี้เนี่ยเสียงจะก้องหน่อยนะครับเพราะว่า มันเป็น เขาเรียกอะไรนะอุโมงค์นะคล้ายๆอุโมงค์นะ เศษแก้วเยอะมากครับ เออหรือว่าแกเนี่ย จะเดินกลับไปทางนู้นครับ ฮัลโหลครับพี่สาว อยู่ที่นี่คนเดียวเหงาไหมครับ อ่าให้ผมมาอยู่เป็นเพื่อนไหม ผมทำแม่งทำแม่งตั้งแต่อ่าตุ๊กแกทักแล้วนะครับ เหมือนมีคนเดินตามผมตลอดเวลานะ น่าจะเป็นดวงวิญญาณพี่สาวที่เสียชีวิตที่นี่นะครับ หายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะ เดินไปฝั่งนี้นะ พอผมไปดักรอฝั่งนู้นเนี่ย ก็ไม่เจอตัวนะครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้หายไปแล้วครับทุกคน โห ผมวิ่งล้มนะครับ กระแทกหินเมื่อกี้ โอ้ย แป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ หายไปแล้วครับเมื่อกี้ยืนอยู่ บนสะพานนะครับ เมื่อกี้ยืนยืนอยู่บนสะพานนะ ได้รับบาดเจ็บครับผมวิ่งเมื่อกี้ล้ม กระแทกหินนะ คิดจะออกมาก็ออกมาคิดจะหายไปก็หายไปเลยนะครับ อยู่ที่นี่คนเดียวเหงาไหมครับ คนยังเจ็บอยู่นะ อุ้ย ข้อศอกผมนะครับล้มกระแทกกับพื้นเมื่อกี้นะ โดนหินนะขาผมเนี่ย ไปโดนหินนะครับผมเลยล้ม นี่ทุกคนเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเต็มตาเลย ตอนนี้ผมยังเจ็บอยู่เนาะ อุ้ย แมลงเข้าปากครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ย จะเดินขึ้นไปข้างบนนะ เดินขึ้นไปดูอีกรอบนะครับ พวกแมลงเนี่ยเยอะมากเลยนะครับช่วง หลังฝนตกแบบนี้นะครับ ฝนเนี่ยเพิ่งตกไปตอนเย็นนะตกไม่หนักนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนครับ เฮ้ยหายไปไหนวะ กล้องผมเป็นอะไรวะเบอร์ ทุกคน เฮ้ย หายตัวได้ครับ ผมเห็นแต่หัวนะเมื่อกี้ ตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่าเฮ้ย ไปทำอะไรในป่าครับ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนดังรอบตัวผมเลยครับ เฮ้ย ดังทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ ตั้งสติก่อนทุกคน ตอนนี้ผมต้องตั้งสติก่อน เสียงเนี่ยรอบๆผมรอบๆตัวผมเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย บ้าเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนครับ ผู้หญิงผมยาวครับ ยืนอยู่ตรงนั้นเลยทุกคน นู่นตรง นั่นตรงราวเหล็กเนี่ยนะครับ หายตัวได้ครับ อยู่ๆก็หายไปวูบเลยนะ ไม่บอกไม่กล่าวกันเลยครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินขึ้นไปดูนะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนครับ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหม ทุกคนเห็นไหมครับ ฮัลโหลพี่ พี่สาว เต็มตาเลยครับทุกคน หายไปในความมืดเลยครับ ผมเนี่ยกำลังเดินขึ้นไปนะ เดินไปยังไม่ถึงเลยนะครับ ผมเนี่ยส่องไฟฉายไปเจอพอดีเลยนะครับ ใจหนึ่งก็กลัวนะครับ อีกใจหนึ่งก็อยากจะคุยด้วยนะครับ ว่าแกเนี่ยต้องการส่วนบุญหรือว่า ต้องการอะไรครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินขึ้นไปดูนะ หนึ่ง สอง สามไป อุ้ย ลมพัดมาเนี่ยขนผมเนี่ยลุกตลอดเลยนะ เออ เมื่อกี้เนี่ยผมเจอนะครับ ยืนอยู่ตรงนี้ครับ เฮ้ย จะเห่าอะไรนักหนาไม่รู้ครับ เสียงหมาเห่านะ ไม่รู้ว่าจะเห่าอะไรนักหนาครับ เมื่อกี้เจอเต็มตาเลยครับ ผมยืนอยู่ตรงนู้นนะ เจอยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็หายไปในความมืดเลยนะ เฮ้ย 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 โอ๊ย ปล่อยกู ปล่อย เฮ้ย